วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่ สาม ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคน มอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวนหนึ่งคน และมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีรวมจำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ความเจริญมั่นคงในชีวิตของคนเรานั้นประกอบขึ้นจากปัจจัยหลายประการ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือความมั่นคงของฐานะความเป็นอยู่ ซึ่งแต่ละคนสามารถสร้างได้ด้วยการวางแผนการใช้จ่ายของตนเอง กล่าวคือ ไม่ว่าจะใช้จ่ายในการสิ่งใด ต้องพิจารณาความจำเป็นและความเหมาะสมก่อนเสมอ ไม่ฟุ้งเฟ้อสุรุ่ยสุร่าย ไม่ใช้จ่ายเกินกำลังหรือเกินฐานะของตน ทั้งควรรู้จักเก็บออมรายได้ส่วนที่เหลือจากค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างๆ เพื่อให้มีใช้ในยามฉุกเฉิน และเป็นการเสริมสร้างความพอมีพอกิน อันเป็นพื้นฐานของความมั่งคั่งยั่งยืนในอนาคต ถ้าทำได้ดังนี้ บัณฑิตก็จะสามารถสร้างตัวสร้างฐานะให้เจริญมั่นคงขึ้น และเมื่อประสบปัญหาทุกข์ยากเดือดร้อน ก็จะสามารถช่วยเหลืออุ้มชูตนเองและผู้อื่น ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ ส่งผลให้สังคมมีความผาสุกมั่นคง และพัฒนาก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นได้โดยสวัสดี